สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 3 เมษายนนะคะ เวลาทุ่มครึ่งโดยประมาณค่ะ กำลังส่งรถ Toyota Camry นะคะ คันนี้ซื้อสดนะคะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ คุณลูกค้าช่องทาง YouTube ส่วนตัวนะคะ ดูคลิปถูกใจนะคะ โทรมาจองซื้อสดเลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะรถ Camry นะคะ ได้นำขึ้นรถสไลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็ส่งรถถึงมือคุณลูกค้าเรียบร้อย ต้องขอขอบคุณคุณพี่บอยมากๆเลยนะคะ ที่ไว้วางใจออกรถกับปูเป้นะคะ รถกำลังเดินทางไปหาพี่บอยแล้วนะคะ พรุ่งนี้พี่บอยรอรับรถได้เลยค่ะ